สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้โจทย์ปัญหาของอาจารย์จ๋าครับ ที่ผมสอบตกครับ คือสามเหลี่ยมนะครับ ด้านนอก ห้าสิบ ด้านใน สี่สิบ นะครับ สูตรก็หาจากพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็สูตรก็คือ A S S ลบ A ลบวงเล็บ S ลบ B วงเล็บ S ลบ C ครับ เราก็มาหาค่า S นะครับ S ตามสูตรก็ S เท่ากับ A บวก B บวก C นะครับ หารด้วยสองครับ เมื่อหารกันได้แล้วจะได้ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็มาหา A A วง A วงนอกก่อนนะครับ เอ โอ ครับ
ไอเรืออย่าลืมเขียน เอ โอ ข้างล่างไอ้ข้างบนอ่ะ
เจ็ดสิบห้า ก็ตามสูตรเลยครับ เจ็ดสิบห้า วงเล็บ ห้าสิบ ลบ เจ็ดสิบห้า วงเล็บ ปิดวงเล็บเปิด
อย่าลืม
ห้าสิบ ลบ เจ็ดสิบห้า วงเล็บปิดวงเล็บเปิด ห้าสิบ
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ลบ เจ็ดสิบห้า นะครับ เมื่อเอาทำลบกันแล้วมาคูณต่อนะครับ จะได้ หนึ่ง
หนึ่งพัน
หนึ่งพันแปดร้อยจุดห้าสามหนึ่ง mm กำลังสองนะครับ หา
ไอ เอ
A วงนอกเสร็จแล้วครับ มาหา A วงในครับ เอ ไอ ครับ ก็ตามสูตรเดิมนะครับ S ลบ A วงเล็บปิด S ลบ B วงเล็บปิด S ลบ C วงเล็บปิดนะครับ ยังหาค่า หาค่าวงในครับ S นะครับ ก็สูตรเดิมครับ เอ ไอ ครับ A บวก B บวก C หารด้วยสองครับ อันนี้ครับ ก็สี่บวกสี่สิบสามครั้งครับ จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอามาหารสองครับ จะได้เหลือประมาณหกสิบนะครับ มาหาค่า เอ ไอ ได้นะครับ เอ ไอ ก็หกสิบตั้งครับ วงเล็บหกสิบลบสี่สิบ หกสิบ หกสิบ ลบสี่สิบนะครับ เมื่อเอามาลบไปแล้ว เอามาคูณกันครับ จะได้หาค่า เอ ใน จะได้เท่ากับ หกสิบเก้าสองแปดศูนย์
เหลือ
M M
ไอ้ตรงลูกน้ำมันเป็นจุด ไอ้ตรงลูกน้ำเป็นจุด ตรงลูกน้ำเป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุด
เปลี่ยนอันนี้เป็นจุดนะครับ เรามาหา A total นะครับ ก็คือเอา เอ โอ กับ เอ ไอ มาบวกกันนะครับ ลบกันนะครับ จะได้เท่ากับ สามแปดเก้าจุด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง M M กำลังสองครับ ก็มาหา ปริมาตรครับ ขอลบฝั่งนี้ครับ มาหาปริมาตรครับ สูตรก็คือ V เท่ากับ A คูณ Y นะครับ
L ไอ้สัส L
เอ้ย L L นะครับ L ก็จากคำตอบหา A total นะครับ สามแปด เก้าจุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง M กำลังสองครับ วงเล็บ หนึ่ง M กำลังสองนะครับ แล้วก็สิบ M เอ้ยสิบ กำลังหกนะครับ M M กำลังสองนะครับ คูณสองครับ สอง M ครับ มาหาค่าเลยนะครับ สามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง คูณ
M M Q M Q
M กำลังสองคูณสองครับ สอง M
หาร
แล้วก็เอามาหารด้วย หก เอ้ยสิบกำลังหกนะครับ M M กำลังสองครับ จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด เก้าสี่ สองสอง คูณสิบ ลบสี่นะครับ แล้วก็หน่วยคือ M กำลังสามครับ
ไอ้เนื้อ ไอ้เนื้อ มันไม่มีมิลลิเมตร mm อะ
ตรงนี้ไม่มีมิลลิเมตรครับ มาหารน้ำหนักกันครับ น้ำหนักก็สูตรเลยครับ M
ผิดฟังผิดผิด เหมือนตัว P เหมือนตัว Q เหมือนตัว P อะ
ก็เอาค่า V นะครับ มาหากับ แปดพัน ครับ ที่โจทย์ตั้งไว้ให้แล้วนะครับ เอามาคูณกับแปดพันนะครับ กิโลนะครับ จะได้เท่ากับ หกจุด สองสาม กิโลกรัมนะครับ ขอบคุณครับ